สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการเปลี่ยนจาก MySQL ธรรมดาไปเป็น mysqli นะครับ ซึ่งมันก็เปลี่ยนไม่ได้ยากมากนะครับ เพิ่มอยู่แค่ MySQL เป็น MySQL แล้วก็ตามด้วยตัว i ก่อนอื่นมาดูตรง Connect Database อันนี้เป็น MySQL ธรรมดานะครับนี่ไม่มีตัว i ต่อท้ายนะครับ การ connect ก็นี่ mysql connect อันนี้เป็น mysqli นะครับ มันจะมีใส่ database มาด้วยนะครับ การรับรับรับค่าไอเชื่อมต่อก็เหมือนกัน อันนี้ string link อันนี้ string con ก็นอกนั้นก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ใส่ database เข้าไปด้วยในบรรทัด connect นะอ่ะก็มาลองดูนะครับ ใส่ database อ่าปกติ MySQL ธรรมดามันจะต้องมา select db ตรงนี้นะครับอ่าผมก็จะก๊อปเอาก๊อปมาปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ เปลี่ยนจาก MySQL connect เป็น mysqli connect อ่าเพิ่มตัว i ตัวเดียวนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเลือกตรงนี้แล้ว อ่า นี่ครับ เหมือนกันเลย host name user password database อ่า อันนี้ก็ host user password database จบนะครับ อ่า แล้ว MySQL query ถ้าเป็นการ query นะครับ มันต้องมี string อ่า ตัวตัว connect เข้าไปด้วยนะครับ ประมาณไหน นี่ ถ้าเป็น MySQL query query แบบนี้เราก็ใส่ตัว i query ใช่ไหม เราก็ใส่ในในวงเล็บนะครับ ใส่ string แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ query แบบ mysqli ก็ไม่รู้นะผมก็เปลี่ยนแค่นี้นะครับ จากนั้นก็มาดูมีอะไรต่างกันอีกไหม ก็ไม่มีนะครับ อ่าอันนี้ใส่ string link หน้านี้เรียบร้อยแล้วมาลองรันดูยังไม่ได้นะครับ ถ้ารันดูนะครับ error นะครับ เพราะว่า MySQL เรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น mysqli อ่า หน้าไหนเมื่อกี้เมนูใช่ไหม ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหมดเลย mysql เปลี่ยนแบบนี้นะครับ Ctrl C Ctrl F เปลี่ยน mysql ขีดเป็น mysqli ขีดแบบนี้นะครับ หน้านี้นะครับ เราจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็ลองลองค้นหาทั้งหมดดู ปึ้งนี่มันก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่เราจะเปลี่ยนด้วย เราก็ replace นะครับ replace replace ไป replace replace num row S Q L query MySQL fetch array MySQL fetch array นี่นะครับแค่นี้นะครับ แต่เราก็ต้องมาไล่เช็คนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถ้าเปลี่ยนแค่นี้ก็ยังไม่ได้นะครับนี่เห็นไหม เพราะว่าไอตัวตัว query นะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชัน query มันต้องใส่ตัวแปรเชื่อมต่อของผมโปรเจกต์นี้ผมใช้ตัวแปรว่า link เนาะเนี่ยตัวแปรว่า link นะครับ เราก็ใส่ตัวแปร link เข้าไปในฟังก์ชัน query นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็เหมือนเดิม MySQL fetch array ก็ใช้ตัวแปร query นะครับ แล้วแต่ใครจะตั้งเนาะผมก็จะเปลี่ยนไล่เปลี่ยนตรงไหนอีกที่เป็น query อันนี้ไม่มี query เนาะ Qli fetch array โอเค นี่ query นะครับ ถ้าเป็น query เราก็ต้องใส่ string string ที่เชื่อมต่อนะครับ ผมจะก๊อปมาเลยแล้วกันปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นส่วนของ search มีไหม มีอีกไหม ตัวแปร query นี่ MySQL query นะครับ Q L I query ก็ใส่ string link เข้าไป เลื่อนขึ้นมาอีกฟืบก็จะเป็นส่วนของอ่า delete อ่าส่วนของ add insert มาเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เอง ลอง refresh ดูอ่ามาปกติ <laughs> นี่คือความต่างระหว่าง MySQL กับ MySQLi นะครับ มีแค่นี้เอง ตรงเชื่อมต่อนะครับ ก็แค่ใส่ Database เพิ่มเข้าไป แล้วก็ตรงคำสั่ง select database ก็เอาออกไป แล้วตอน query ก็แค่ใส่ตัวแปรเชื่อมต่อเนี่ยเข้าไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร เอส คิว แอล ของเรานะครับ มันก็จะได้แล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆอพอดี อ่าผมใช้อะไรอ่ะ ให้ดู Database ผมก่อน เดี๋ยวหน้า Home เหรอ Server Server ไปสิครับ ไปสิครับ ทำไมมันไม่ไป หน้าแรกตรงไหน PHP MyAdmin เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องออกเหรอ เออ คือผมยังใช้ Apache AppServ อยู่นะครับ นี่ดูโฟลเดอร์ AppServ ผมนะครับ คือผมเมื่อก่อนก็ใช้ XAMPP แหละ แต่ไม่รู้ยังไงมัน มันโตมากับยุคนี้นะ ซึ่ง ซึ่งไอ้ MyS ไอ้ Apache AppServ ตัวนี้มันก็ใช้ได้ทั้ง อ่า MySQL และก็ mysqli นะครับ นี่คือผมเปลี่ยนให้ดู แล้วก็ run test เลยนะครับ นี่ เซิร์ฟเวอร์เดียวกันใช้ได้ทั้ง mysqli แล้วก็ mysql ธรรมดา การเปลี่ยนก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้ยุ่งยาก บางทีบางคนเจอโค้ดโค้ด MySQL แล้วจะคิดมากว่าจะเปลี่ยนเป็น mysqli แล้วมันจะยุ่งยากไหม ก็ก็บอกเลยว่าไม่ยุ่งยาก ตัวแปร connect ก็แค่ MySQL เราก็ใส่ตัว i เพิ่มเข้าไป connect database ก็เพิ่ม database เข้าไปในบรรทัดนี้ แล้วก็มีอะไรอะ MySQL query นี่แหละ ที่มันต้องใส่ตัวแปรเชื่อมต่อเข้าไปก่อนหน้า นอกนั้นก็ปกตินะครับ รันได้ปกตินี่เปลี่ยนแค่นี้เองก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะเผื่อใครที่แบบ ส่วนมากอะโค้ดตัวอย่างอะมันจะเป็น MySQL อะครับ ธรรมดา เพราะว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้มันยังไม่มี mysqli โค้ดที่เขาแจกกันนะตามเว็บตามอะไรทั่วไปอะ มักจะเป็น MySQL ธรรมดานะครับ บางทีเราอยากจะไปโหลดตัวอย่างมา แล้วไปรันกับไอ้ XAMPP อะไรเงี้ย มันรันไม่ขึ้น หรือว่ามันไม่รองรับ mysqli เออ MySQL ธรรมดา มันก็จะเราก็มาแก้ค่ามันก่อน หรือไม่ก็ไปโหลด AppServ มาติดตั้งนะครับ ใช้ได้เลย เอาอัพขึ้น host ขึ้นอะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น AppServ ต้องเป็น XAMPP ต้องเป็นอะไร คือมันก็เป็น Database มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่หลงเข้ามารับชมรับฟังครับ <laughs>